5 เทคนิคเริ่มทำธุรกิจที่คุณต้องรู้นะครับ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะครับ ธุรกิจฟาร์มไก่หรือว่าจะขายปุ๋ยนะครับ มันต้องมี 5 อย่าง ข้อแรกก็คือเรื่องของการทำการบ้านศึกษาข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเราจะทำฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่นะครับหลังบ้านเล็กๆเนี่ยครับต้องไปหาข้อมูลให้ชัดเจนนะครับว่ามีอะไรบ้างไก่ที่ไหนเลี้ยงยังไงวิธีการทำโรงเรือนต้องเตรียมอะไรบ้าง ศึกษาให้ลึกนะครับ เดี๋ยวนี้จะบอกว่าข้อมูลความรู้หายากนะครับ ลองเข้าไปดูในโลกออนไลน์ครับมีเยอะมากๆ หาให้เยอะนะครับ แล้วมาสรุปนะครับก็ส่วนข้อที่2นะครับขายสิ่งที่ลูกค้าต้องการไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการขายนะครับ ดูให้ดีนะครับไข่หลังบ้านที่เราจะไปขายเนี่ยมันจะไปเสิร์ฟความต้องการเขาได้อย่างไรนะครับ หรือว่าจะทำให้เขาต้องการได้อย่างไรนะครับ ส่วนข้อที่3นะครับเข้าใจคู่แข่งทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ อย่างเช่นเราจะไปขายปุ๋ยอย่างเงี้ยเราต้องดูนะครับว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาขายอยู่ทั่วไปเนี่ยมีอะไรบ้าง มีตาหมอดิน มีตานู่นตานี่ตานั่นอะไรครับเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยเขาทำตลาดยังไงเขาขายให้ใครใครเป็นคนซื้อนะครับ แล้วปุ๋ยของเราเนี่ยจะไปแย่งตลาดหรือว่าไปทำตลาดควบคู่กับเขาได้ไหมหรือว่าจะไปทำตลาดอีก segment หนึ่งซึ่งไม่ใช่ตลาดของเขา ซึ่งอาจจะไปขายตรงสู่คนซื้อเลย หรือว่าปุ๋ยที่ขายสู่คนที่ใช้ตามบ้าน ซึ่งไม่แย่งตลาด หรือถ้าจะแย่งตลาด เราต้องดูว่าเราจะแย่งเขาได้อย่างไร อันนี้คือเข้าใจคู่แข่งอย่างชัดเจนนะครับข้อที่ 4 นะครับ จ้างคนที่ควรจ้างนะครับ แล้วก็ จ่ายในสิ่งที่ควรจ่ายนะครับว่า มันคือยังไงอะไรบ้างที่เราจะต้องจ่ายอะไรที่เราไม่ควรจ่ายนะครับ ดูให้ดีนะครับ เพราะว่าการเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีโอกาสที่จะผิดได้หลายครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีเงินทุนมากนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีวิเคราะห์ให้ชัดนะครับ ก่อนที่จะจ่ายไปนะครับ ข้อที่5นะครับเรื่องเงินเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าเราเริ่มทำธุรกิจนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องของเครดิตนะครับ ปล่อยไม่ได้อย่าไปปล่อยครับ หรือว่าไม่ควรจะปล่อยเลย เก็บเงินสดได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าบางทีเราเห็นว่าเราปล่อยเครดิตเนี่ยได้เงินเยอะกว่าสุดท้ายเราเก็บเงินไม่ได้เท่ากับศูนย์นะครับ เรื่องเล่าให้ฟังก็คือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อเลี้ยงขายไข่นะมีลูกค้าคนหนึ่งชื่อพี่องอาจนะพี่องอาจก็ซื้อไข่กันมาต่อเนื่องขายดีมียอดเยอะแยะเลย พี่องอาจเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ลูกค้าที่เป็นเบเกอรี่ ซึ่งเบเกอรี่เนี่ยส่งเซเว่นอีเลฟเว่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันดีมาก แต่ว่าขอเครดิต1 เดือน ได้ราคาแพงกว่าด้วย พี่องอาจเขามาปรึกษาแล้วบอกพี่ดูให้ดีนะ ตกลงเขาว่าเขาอยากได้เขาก็เลยจัดการเอารถไปจำนองนะครับแล้วเอาเครื่องคัดไข่ไปจำนำนะครับ ได้ตังมาเพื่อจะเอามาเป็นเงินหมุนเวียน สุดท้ายส่งไปส่งมาได้ 2-3 สัปดาห์ไอ้ร้านเบเกอรี่เนี่ยปิดร้านหายไป พี่องอาจเก็บเงินไม่ได้นะยอดประมาณ 4-5 แสนนะเท่ากับสุดท้ายพี่องอาจจะไม่มีเงินไปส่งหนี้ที่กู้มาทำให้สุดท้ายก็ต้องปิดกิจการไป หรือว่าเลิกขายไข่กลับไปเป็นพนักงานประจำเหมือนเดิมนะครับซึ่งน่าเสียดายมากนั้นเรื่องเงินเรื่องใหญ่ ขายสดดีกว่าขายเชื่อนะครับ ถ้าเริ่มทำธุรกิจนะครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อที่พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ ในเรื่องต้องรู้ถ้าจะทำธุรกิจนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ